โรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ย เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินเนาะ แล้วก็ใหญ่มากด้วยใช้พื้นที่เยอะด้วยใช้ทรัพยากรเยอะมากด้วย ที่ลำปางต้องสร้างเขื่อน เพื่อที่จะมีน้ำเพียงพอในการใช้งานในโรงไฟฟ้าแม่เมาะด้วยนะ คือ สิ่งที่ จะชวนคิดนะ คือโรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ย เป็นพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดลำปางทรัพยากรที่ใช้ก็ใช้ในจังหวัดลำปาง สิ่งแวดล้อมที่ใช้ก็ใช้ใน จังหวัดลำปาง แต่นั้นคือสำนักงานหนึ่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งจะตั้งอยู่ที่นนทบุรี เวลาที่ขายไฟอ่ะ โรงไฟฟ้าแม่เมาะ ก็ ต้องไปขายผ่านโรงไฟฟ้าใหญ่ ใช่ไหม แล้วก็มันเป็นการแค่เป็นการแบบเปลี่ยนมือของสาขาเท่านั้น แวตหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มก็ไม่ได้จ่ายในจังหวัดลำปาง ทั้งที่จังหวัดลำปาง เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ ใช่ไหมครับ แต่เราไม่ได้ เรื่องนี้ อยากจะชวนเพื่อนๆคิดนะว่าด้วยความใจเป็นธรรมนะ จริงๆคนลำปางควรจะได้นะ แวตมูลค่า 1% ของที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะผลิตได้ ควรจะตกอยู่ที่จังหวัดลำปางนะ ใช่ไหมครับจังหวัดลำปางจะได้มีเงินจะได้มี งบประมาณในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในจังหวัดลำปางโรงเรียน โรงพยาบาล เนาะก็ฝากไว้ช่วยพิจารณาครับสวัสดีครับบ๊ายบาย